วิตจริง
ถ่ายคลิปนะ เร็วไปยัง ป้ามองกล้องมองกล้องมองกล้องแล้วฝังมือฝังมือ ปูหนีบอีปีอีปีอีปีอ้าว
ปูหนีบอีปิอีปิอีปิอ่ะ
เพราะไหมเป็นเงี้ย
เออ
เพราะไหมเพราะไหม
ดีค่ะ
อ้าวพูดใหม่รัตนาพูดก่อนพูดก่อนรัตนา
ทำไมต้องชื่อเราล่ะ
เปล่าเรียกชื่อรัตคุณเฉยๆรัตนา
ตั้งชื่ออย่างนี้ก็จะตายเร็ว
คุณเชื่อผมดิคุณเชื่อผมเตี้ยคุณตามที่ผมบอกเดี๋ยวผมลงล่างนี่ก่อน ป้า เอาทำฟังมือฟังมือเนี่ย รัตนารัตนา
รัตนารัตนา
ปูหนีบอีปีอีปีอีปี
ปูหนีบอีปีอีปีไอ้ควาย
ป้า
โอ้ยไอ้เอาเราเดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวพระก็จัดการพี่นะ
ป้าร้องเพลงอะไรเมื่อกี้
ก็พี่ สอนอะไรล่ะ
เพลงอะไรเมื่อกี้
ไม่รู้
เอาบอกลองใหม่ลองใหม่อีกรอบหนึ่งป้าร้องเอง
ไม่รู้หรอกนะ
ร้องปูอะไร
ไม่ต้องสะกิดอย่างนี้นะพระกำลังทำโทษเลยนะ
ฟังมือฟังมือฟังมือเรียกฟังมือเรียก
เรารู้เลยนะในบ้านนี้อะ
ฟังมือเรียกฟังมือเรียก ปูหนีบอะไร
ไม่พูดนะ
ปูหนีบอีปีอีปีอีปี พูดดิ
สอนอะไรบ้าๆบอๆหยาบคายอย่างนี้ตายเร็วนะ
มันคือเพลงมันหยาบคายที่ไหน
นี่แหละพระสงฆ์บอกเรามารัตนาใจเย็นๆนะคุยกับมโนดแล้วนะ
เอาเร็ว เอาเร็วปูหนีบ
ไม่ร้องนะพี่ไม่มีแรง
ปูหนีบอีปีอีปีอีปีลอง
ปูหนีบอีปีอีปีอีปี
ปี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 
ปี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 
โปะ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 
โปะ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 
ปู
พอแล้วพี่
อะไร
ขออีกรอบได้เหรอ
หลายคำแล้วนะ
เอาใหม่เอาฟังมือเรียกเอา ร้องเลย ร้องเลย
ทำไมร้องแล้วเนี่ยไม่มีแรงเนี่ย
ก็ร้องตามที่ผมร้องไง
เดี๋ยวนะ
ผมร้องก่อนเดี๋ยว
พระสงฆ์บอกว่า
ป้าผมร้องก่อนเดี๋ยวป้าร้องตาม
พ้นจากบ้านเธอแล้วก็จะตาย
ป้า ป้า
นะ
ผมร้องก่อนป้าร้องตาม
เดี๋ยวพี่โนดมา
ปูหนีบอีปีอีปีอีปีป้าร้อง
ปูหนีบอีปีอีปีอีปี
โอ้ยหลาย
โอ้ยหลาย
แซ่บหลาย
หลายแซบหลายหลายเพราะคนพูด
ปูหนีบอีปีอีปีอีปี
เนี่ยสอนให้ซ้ำซากตำรวจมาฟังแล้วนะ
ป้ามันคือเพลงดัง
เขาจะแอบยิงแล้วเขาพูดอะ
ยืนยืนยืนไปแล้วยืนยืนยืนร้อง
สั่นเลยนะเนี่ย
ยืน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  แล้วจับสองมือสองมือปูหนีบอีแล้วยกเลยเนี่ยปู
อ่ะ โอ้ยกูไม่ไหวแล้วนะ
ต้องไหวดิ
เนี่ยจะล้มแล้วเนี่ย
ไม่ล้มไม่ล้ม
ไม่ล้มไม่ล้มไม่ล้ม เดี๋ยวกันแย่ๆ
ล้มล้มไหมล้มไหม
เลยนะนี่แหละเดี๋ยวพี่โนดก็จะแอบยิงละ
ล้มไหม ล้มไหมล้มไหม
ชีวิตเราไม่ได้เป็นอย่างนี้เดี๋ยวก็จะเกิดขึ้นแล้ว
ล้มไหมล้มไหม
กูจะเฉยไว้
ล้มไหมล้มไหม
เดี๋ยวตำรวจก็มานะ
ล้มไหม
มาเลยเอามาคืนมา
เอาร้องก่อน
อ่ะ
สองมือแต่นี้ตรงนั้นปูหนีบอีปีอีลอง
เอาปูหนีบอีปีอีปี
ปีปีปี
ปีปีปี
ปูหนีบอีปีอีปีอีปี
ปูหนีบอีปีอีปี
ปูหนีบอีปีอีปีอีปี
ปูหนีบอีปีอีปีอีปีไม่ใช่ของฉันของควายดอง
ไม่ใช่
พระดลใจเรานะเดี๋ยวชีวิตจริงก็จะเกิดศักนินและดาววาสนาดานัยมโนด
ป้า เอาไหม
รัตนาวัฒนาใสลุ่ง
ยืนทำไม
พระสงฆ์เสกแล้ว
เร็วดียังไม่จบ
โอ้ย
มันยังไม่จบเพลงไง
โอ้ยมาสอนเราอย่างนี้เนี่ยไปไหนก็จะตายเร็วเลยพระสงฆ์บอก
อ่ะยืนยืนยืน
โอ้ยทำกับเราอย่างนี้นะชีวิตจริงกูจะเล่าให้บ้านกูฟังหมดทุกคนเลยตั้งแต่พี่ชายเรา
อ่ะเร็วฟังมือเร็ว
อ่ะ
ปูหนีบอีปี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 อ่ะร้องได้ดิ
โอ้ยหยาบคายอย่างนี้นะ
มันหยาบที่ไหนป้ามันคือเพลง
อีปีอีปีมันไม่ใช่หยาบคายเหรอ
อีปีมันคืออะไรอ่ะ
เอ้ย
เอ้าปูหนีบอีปีอีปีเร็วดิ
สอนอย่างนี้นะเราจะไปพูดกันในที่พระสงฆ์ให้พูดให้พระฟังกันเลยนะ
ปีปูหนีบพระปูหนีบพระปูหนีบพระ
โอ้ยว่าพระสงฆ์อย่างนี้นะตายเร็วเลย นี่แหละพระจะเสก
ปูหนีบพี่โนดพี่โนดพี่โนด
ปูนี่ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่
อ่ะป้าฟังนะ ปูป้าร้องป้าจะเอาไหม
เอาคืนเรามานะเดี๋ยวตำรวจมากันแล้วเขาบอกงี้
อ่ะร้องต่อร้องต่อ อ่ะร้องก่อนร้องก่อนอ่ะร้องเอามือเอามือเร็วปูหนีบอีปีอีปีอีปี ร้องดิ
ไม่ร้องแล้วหยาบคายอย่างนี้
ร้องสิครับ
เฮ้ยพูดอย่างนี้เดี๋ยวตำรวจมากันเต็มเลย
เร็ว ปูหนีบอีปีอีปีอีปี
นั่นมากันแล้วรถใหญ่
ใครมาใครมาใครมาย่าไปเขาไหมไม่ได้ไปยัง
เดี๋ยวตำรวจมาเนี่ย
รออยู่ไม่เป็นไรหรอก
เอาเอาเร็วเร็วปูหนีบอีปีอีปีอีปี
ปูหนีบอีปีอีปีอีปีผู้ชายคนนี้สอนเราพระทำโทษอย่างหนัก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 เลยค่ะ
ปูหนีบอีปีอีเดี๋ยวยังไม่จบ
จบโว้ย
ยัง
บ้านกูนะ
เพิ่งได้ครึ่งเพลง
โอ้ยพูดอย่างนี้นะพระสาปแช่งแล้ว
เพิ่งได้ครึ่งเพลงอ่ะปูหนีบอีปีอีปีอีปีเอาแล้ว
ปูหนีบอีปีอีปีอีปีเพราะผู้ชายคนนี้สอนเราพระจัดการด้วยเถิ
ปูหนีบอีปีอี
น
ปะปูหนีบอีปีอีปีอีปีร้องดิ
สอนจะบอก
ร้องก่อนจะไปแล้ว
อ่ะ
ปูหนีบอีปีอี
ปีอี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 ปี
เรา อีปีเรา
อีปีควายดองนี่คนนี้คนนี้
อีปีเราอีปีเรา
กูไม่ใช่อีปีเราละไอ้ควายดองไอ้ควายดอง
ปูหนีบอีปี
เดี๋ยวพี่โนดมา
เดี๋ยวก่อน อะไร
เดี๋ยวพระจะบังเกิดแล้วให้เราเลยบ้านเราเนี่ย
ห้า
ลุกเร็วยังก็ไม่จบ
โอ้กูไม่สบายใจเลยเนี่ยกูสั่นนะเนี่ย
ลุก ลุก เร็ว
เดี๋ยวคนมาแอบยิงแล้วพระสงฆ์บอก
ลุกเร็ว ลุกเร็วดิ
โอ้ย
ปูหนีบอีปีอีปีอีปีแบบนี้เดี๋ยวดูมือดิ
อ่ะก็ดูแล้วนี่ไง
ลองตาม ปูหนีบอีปีอีปีอีปี
โอ้ยหยาบคายอย่างนี้เราจะร้องทำไมล่ะ พระสงฆ์บอกกับเราเลยนะตำรวจจะมากันแล้วนะ
ป้าร้องก่อน
เดี๋ยวมากันแล้วเนี่ย
ป้าปูหนีบอีปีอีปีอีปี
สอนหยาบคายอย่างนี้แล้วใครจะร้องล่ะ เดี๋ยวพี่โนดมาพี่ศักนินมา
ป้าร้องได้ไหม
ร้องไม่ได้แล้วนะพี่
ป้าร้องได้ไหม
โอ้เอาของเราคืนไปนะ
ป้าร้องได้ไหม
ร้องไม่ได้นะ
ป้าร้องได้ไหม
อ่ะร้องได้อ่ะ
อ้าวร้อง
เดี๋ยวตายแน่เลย
อ้าว ปูหนีบอีปีป้าฟังปูหนีบอีปีอีปีอีปีเอาละ
คนก็แอบมายิง ปูหนีบอีปีอีปีเพราะผู้ชายคนนี้สอนเราใครจะตายก็เลือกชีวิตเลยนะคะ
ปูหนีบอีปีอีปีอีปี
โอ้ยไม่ย่อยคำเลยนะ
ไม่ใช่
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวเกิดหมดในบ้านนี้พระสงฆ์บอกเรา
ก็ปูหนีบอีปีอ่ะ
นี่แหละพระสงฆ์จัดการแล้วบอกใจเย็นๆเดี๋ยวพี่โนพี่ศักนิน
ครบยังครบยัง ได้ไปยัง
รัตดาวาสนาดาใน
ได้หกเอง
รอเอาเร็วปูหนีบอีปีอีปีอีปีเอา
มโน ไม่มีแรงแล้วเนี่ย
โอโป้อยู่
มีแรงไหม
กระเป๋าโดเรมอน
โอ้ยเอาตังเราไปนะเดี๋ยวตำรวจก็จับ
มีแรงไหม
กระเป๋าโดเรมอนอ่ะบีรู้อยู่ตรงไหน
โอ้ย
มีแรงไหม
แรงก็พอมีแต่ไม่ใช่มีอย่างนี้ตลอดชีวิต
โอ้ยเอานิดนึงเอาเบอร์ยกมือ
ปูหนีบอีปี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 เพราะผู้ชายคนนี้สอนเราใครจะตายก็เลือกให้ตายไปเลยค่ะ
ปูหนีบ อีปีอีปี อีปีอีปีอีปี
อีปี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 
ปูหนีบอีปีอีปีอีปี
ปูหนีบอีปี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 
บิด บิดมานี่ด้วยเอวด้วย
โอ้ยไม่บีบแล้วนะ
เอวด้วย
สั่นแล้วเนี่ย
เอาเอวด้วยเอาเร็ว
ทำอย่างนี้กับเรานะ
ปู เร็วสิ
ชีวิตจริง
เขาจะไปแล้ว
พระรู้หมดนะ
เอาปูหนีบอีเอา
ปูหนีบอีปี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 อีไม่แรงแรงโอ้ย
ปู เขาเรียก
ไม่แรงเลย
ใกล้แล้วใกล้แล้ว เหลือ30
ปูหนีบอีปีอะไรเนี่ยปูหนีบแบบนี้ปูหนีบอีปีอีปีอีปี
สอนเราอย่างนี้คนนั้นให้ตายเลยนะคะตายเลยนะคะตายเลยนะคะ
ปูหนีบอีปีอีปีอีปีเร็วดิ
เนี่ย ตำรวจสอนเรานะ
อ้าวปูหนีบอีปีเอา
พี่สอนสกปรกอย่างเงี้ย
เอาไหมสกปรกไหม
ของเรานะ
สกปรกไหม
เดี๋ยวพระสงฆ์ก็จัดการ
สกปรกไหม
ไม่สกปรก
เอานิดเดียวปูหนีบอีปี
อีปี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 อย่าละพี่
โอเค อ่ะ
พี่ก็ไม่ดี
โยมตั้งชื่อเลยปูหนีบ